ส่วนมากห้อง จะมีช่องใต้ประตู แต่ผมมีวิธีที่จะปิดช่องใต้ประตู กัน แอร์ไหลออกมาครับเวลาเราเปิดหรือกันตัวแมลงเข้าไปในห้องเราครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีถุงดำใบใหญ่ ถุงดำใบใหญ่เราซื้อมาเป็นแพ็คใช่ไหมครับเราเอามาเลยครับ1ใบครับ ถุงดำใบใหญ่แล้วกางถุงดำเราออกเลยนะครับ กางถุงดำเราออก กางถุงดำเราออกให้เต็มใบเลยนะครับ พอเต็มใบแล้วเราก็เตรียมผ้ามานะครับ ถ้าใครไม่มีผ้าก็ใช้กระดาษแข็งนะครับ กระดาษแข็งตัดมาให้ได้เท่าถุงดำแล้วนะครับ พอตัดได้เท่าถุงดำเราแล้ว ถุงดำเรากางออกเลยใช่ไหมครับแต่เราก็เอา ไม้บรรทัด ไปวัด ประตูเราว่าประตูเราหน้ากว้างเท่าไหร่ครับ ผมไปวัดมาแล้วนะครับประตูเราหน้ากว้างอยู่ที่3 เซนครับ เราวัด จากหน้าผ้า เอาไม้บรรทัดวัดนะครับเอาแค่3 เซน3 เซนนะครับแล้วก็ติ๊กลงไป3 เซนนะครับ เราติ๊กแล้วเราก็ติ๊กไปเรื่อยๆเลยครับ3 เซน พอเราติ๊กครบ3 เซน ยันสุดผ้าแล้วนะครับ แล้วก็ขีดเลยครับ พอเราขีด แล้วเราก็มาตัดเลยครับ ตัดไปที่ผ้าเราเนี่ยครับ ตัดไปให้สุดเลยนะครับ สุดผ้าเราเนี่ยครับ แล้วก็นำกาวสองหน้าเรามาแปะเลยนะครับ มาแปะลงไปที่เราตัด ที่ผ้าเราเนี่ยครับ แปะให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็แปะทั้งสองด้านเลยนะครับ เราก็ต้องแปะให้ได้แบบนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับเนี่ยแปะให้ได้แบบนี้เลยครับพอเราแปะได้แบบนี้ได้ไหมครับเราก็ลอกออกเลยนะครับ พอลอกได้แบบนี้ได้ไหมครับเราก็แปะลงไปในกึ่งกลาง ของถุงดำเลยนะครับ เขาจะมีกึ่งกลางอยู่นะครับเป็นรอยเส้นนะครับเราแปะไปเลยนะครับกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ลูด แล้วของก็จะล้นออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ล้นออกมาก็คือแปะไว้เก็บไว้เราดึงนะครับ เราก็รูดให้แน่นเลยนะครับ พอแน่นแล้วเดี๋ยวเราก็มาม้วน ถุงดำมาเลยนะครับ ม้วนถุงดำมาเลยครับ ม้วนไปเรื่อยๆครับ ม้วนแบบนี้ครับม้วนไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับมันจะแน่นครับพอเราแปะส่วนเกินไปแล้วครับ เราม้วนไปให้ถึงกึ่งกลางเลยนะครับที่เราตัดไว้ครับ ตัดแปะไว้ครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ เนี่ยได้แบบนี้ พอได้แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ เอากาวสองหน้าเรามาแปะด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับ ด้านข้างแบบนี้ นี่ครับแปะไปครับ เราก็ลอก กาวสองหน้าเราออกครับ แล้วก็ม้วนมาเลยนะครับ ม้วนมาให้ ชนตรงกาวสองหน้าเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับอย่างสวย เยี่ยมเลยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เยี่ยมครับ แล้วเราก็ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ม้วนฝั่งเนี้ย มาเหมือนแบบนี้ครับ ม้วนมาเลยครับให้ได้แบบนี้ครับ ตอนนี้เราก็ม้วนมา ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ เราก็ตัด ส่วนที่เหลือส่วนที่เกินออกเลยครับส่วนที่เกินนะครับที่เราแปะไว้เนี่ยครับเราตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลย ตอนนี้เราก็ตัดได้ทั้งสองด้านแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรานำไปใส่ช่องประตูเราเลยครับ เราก็ได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็นำมาใส่ช่องประตูเราเลยครับเพราะถุงดำถุงใหญ่1ใบครับ เขาจะช่องประตูได้พอดีเลยครับ นี่นะครับผมจะยัดให้ดูครับพอเราทำเสร็จแล้วแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ยัดเข้าไปเลยนะครับยัดเข้าไปช่องประตูเราเลยครับ ดันเข้าไปเลยครับดันเข้าไปแบบง่ายๆครับดันเข้าไปเลยครับ ดันเข้าไปเลยครับ ทีนี้ก็กันแอร์ไหลออกจากห้องเราได้เลยครับ กันแมลงเข้าห้องเราได้เลยครับ อยู่นานอยู่ทน เปิดปิดได้อย่างง่ายๆเลยครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ